สวัสดีครับวันนี้วัดสึกิ่งทองพาท่านผู้ชมมาชม เกี่ยวกับองุ่นนะครับผม วันนี้มาที่ บ้านม่วงลาดตำบลม่วงลาดนะครับอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ มาหาคุณพ่อ เดี๋ยวจะ ไปทักทายคุณพ่อนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับตัวนี้คือให้ดูผลผลิตก่อนนะครับ ตัวนี้จะเก็บเกี่ยวก็ช่วง ใกล้ๆแล้วครับเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเขาแนะนำนะครับเดี๋ยวเรามาเจอคุณพ่อกันเลยนะครับผม ลืมบอกวันนี้วันที่
20
26 นะครับผม26 กุมภาพันธ์ครับผมพ.ศ. 2567 วันนี้มาหาคุณพ่อก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ครับคุณพ่อแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับผมคุณพ่อปู้นะครับหรือสิทธิชัยรุ่งบรรเทานะครับใน Facebook สิทธิชัยรุ่งบรรเทาแห่งบ้านสวนกฤติพงศ์นะครับบ้านสวนกฤติพงศ์ นะครับผม
ครับ อันนี้คุณพ่อเริ่มปลูกมานานแล้วยังครับนี่ตัวนี้
วันนี้องุ่นชุดนี้ผมปลูกมาได้ตั้งแต่วันที่5ธันวาคม
ถึงได้
ปี 2566 นะครับชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับ5ธันวาคมวันพ่อตอนนั้นเป็นวันพ่อผมปลูกไว้ ก็เลี้ยงดูกันมา ครบรอบก็1ปีผ่านไปแล้วล่ะครับ
ครับ
1ปีผ่านไป
นึกยังไงคุณพ่อมา
5 ธันวาคม66ไม่ใช่สิมันต้อง65สิ
65
5ธันวาคม65นะครับ
อ่าฮะ
ขออภัยนะครับพูดผิด
เพราะตอนนี้ 67ก็ครบ 1ปีเนาะครับ
ปีนี้ ใช่1ปี นะครับ ก็นี่แหละครับนี่ผลผลิตออกมาอย่างนี้นะครับ
แล้ว ครับ แล้วอันนี้ นึกแบบไหนนึกยังไงถึง คิดว่าปลูก องุ่นดีกว่าครับคุณพ่อ
คืออย่างนี้นะครับ
จากเมื่อก่อนโน้น
แรงบันดาลใจหรือว่า คอนเซปต์ก็แล้วกันนะครับคอนเซปต์ของผมก็คือว่าจะพยายามหาพืชทางเลือกนะครับพืชทางเลือกเพื่อที่จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะครับในการที่จะทำการเกษตรนะครับอาจจะไม่ซ้ำรูปแบบเก่าๆคือเราก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นธรรมดาก็ต้องมองหา ก็ได้มา ได้รู้จักกับองุ่นนี่แหละครับ องุ่นเนี่ย ผมก็เลยน่าสนใจ เนื่องจากว่าเป็นพืชที่ยังแปลกใหม่ในภาคอีสานว่าเขาปลูกกันได้หรือ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็เลยเข้าไปศึกษา วิธีการปลูก ศึกษาสายพันธุ์ ต่างๆเพื่อที่จะเอามาทดสอบทดลองดู ซึ่งก็ได้ผลที่ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ
มีช่อให้เห็น สวยๆนะครับ
อันนี้ เริ่มต้นพันธุ์อะไรครับที่คุณพ่อเอามาก่อน
ตรงนี้เป็นพันธุ์ S48 นะครับเนี่ยพันธุ์ S48 หรือว่า Early Adora นะครับเป็นองุ่นสายพันธุ์อิสราเอลนะครับเป็นองุ่นดำไร้เมล็ดนะครับตัวนี้เป็น seedless คือไร้เมล็ดนะครับผม
อืม โอ
โดยธรร้มชาติ ตัวนี้เป็นไร้เมล็ดโดยธรรมชาติไม่ต้องมามีอะไรมากปลูกแล้วไม่มีเมล็ดนะครับพันธุ์นี้
อืมครับไม่ได้มาเหมือนปรุงแต่งเนาะ
ลูกโต นะครับลูกโตผลกรอบ
ครับ
รสชาติหวานกรอบอร่อยครับ S48 สีดำนะครับผม
โอ้สวยงามมากครับผม อันนี้คือเริ่มแรกใช่ไหมครับที่เอามาปลูก
ใช่ครับเริ่มแรกปลูกไป
อ๋
แต่ผมปลูกมาก่อนหน้านั้นก็โดนน้ำท่วมไปเสียหายตายหมดแล้วครับ
อ อืม
โดนน้ำท่วมไปหนึ่งครั้งคือปี2565โดนน้ำท่วมไปตายหมดอันนี้พอน้ำลดก็ปลูกให้ม่
โอ อ๋อนี่
คือปลูกใหม่5 ธันวานี่น้ำลดไปแล้ว
ครับ
ก็ปลูกใหม่
อ
5 ธันืวา65แล้วก็มาเป็น66
ม
66ก็ครบ1 ปี แต่นี่67ก็เริ่มต้นปีนะครับผม
ครับ อ๋อ โอ้ลูกใหญ่สวยครับลูกสีดำอันนี้คือแต่ก่อนโน้นก็คงจะไม่ใช่สีนี้เนาะครับน่าจะเป็นสี
ใหม่ๆก็เป็นสีเขียวครับตอนเป็นผลอ่อนนะครับเป็นสีเขียว
เริ่มต้น อืม ครับ อืม
เราก็ดูแลกันมาตามกรอบอายุแต่ละช่วงแต่ละช่วงเราก็จะมีวิธีการดูแลนะครับการบริหารจัดการระบบต้นการจัดกิ่ง
ครับ ครับ
การดูแลเรื่องการ สะสมอาหารดูแลโรคแมลงต่างๆนะครับควบคุมด้วย
เออ
เพราะว่า
ครับ
องุ่นเนี่ยเป็นพืชที่ไวต่อโรคต่อแมลงโดยเฉพาะโรครากับแมลงก็คือเพลี้ยไฟนะครับผม
ครับ ทีนี้ ตอนช่วงแรกที่ปลูกนี่คือเอามาเป็นกล้าพันธุ์ที่เขา ยืดเป็นต้นแล้วหรือว่าเป็นแค่เหมือนกับติดตาดอกหรือว่าต่อต้นมา
คือเป็นยอดพันธุ์ดีที่เขาจะนำไปเสียบกับดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นนะครับเนี่ยมันจะมีรอยต่อระหว่างข้างล่างสุดเป็นตอป่า นะครับตอป่าเพื่อหาอาหารนะครับ ก็จะมีร่องรอยการต่อนี่คือตอพันธุ์ดี หลุดขึ้นมาข้างบนนี่คือตอพันธุ์ดีนะครับมันก็จะมีส่วนประกอบอยู่อย่างนี้
ครับ
เนื่องจากว่าตอพันธุ์ดีเนี่ยจะหาอาหารไม่เก่งเขาจึงนำมาเสียบยอดกับ ตุ้มตอนตอป่า C1613 นะครับผม
อืม ครับ
เพื่อให้เขาหาอาหารข้างล่างเสร็จแล้วข้างบนเราก็จะได้ สายพันธุ์ดีตามที่เราต้องการนะครับอยากปลูกสายไหนก็สั่งซื้อสายนั้น
อื
นะครับเขาจะนำมาติดเข้ากับตอป่า
ม ครับ
นะครับผม เป็นอย่างนั้น
ปกติ ผมเห็น ในคลิป ช่องอื่นๆเนาะครับ ต้นหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้นี่ แล้วก็จะมีเป็นแบบแยกเป็นสองกิ่งข้างบนอย่างเงี้ยครับ
การแยกเป็นสองกิ่งข้างบนนี่นะครับ
แต่ของคุณพ่อเห ลือกิ่งเดียว
เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้นะครับ ที่ผมปลูกสองต้นเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนทำต้นพันธุ์เอง
อืม
มีเยอะ
ครับ
ก็เลยปลูกสองต้นได้
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าใครมีต้นพันธุ์น้อย
ครับผม
จะปลูกต้นเดียวก็ได้
อืม
ปลูกต้นเดียวแล้วค่อยมาแยกเป็นรูปตัวที นะครับ
ครับ
ข้อมาแยกตรงนี้ตามเส้นลวดนี่นะครับเส้นลวดเนี่ยแยกให้เข้าไปที่เนี้ย
อ๋อ ครับ
ก็แยก arm ซ้าย arm ขวาอันนี้เขาเรียกว่า arm นะครับ
ครับ
arm
กิ่งใหญ่นี่อาร์มเนาะครับ
กิ่งใหญ่เขาเรียกว่า arm arm มันก็คือต่อมาจากลำต้นนี่แหละ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอมาถึงค้างเนี่ยเขาก็จะเด็ดเพื่อให้เขาแยกออกซ้ายขวาแต่ผมมีอยู่แล้วสองต้นผมไม่ต้องเด็ด
อืม อ๋อ
ผมก็แค่บังคับเลี้ยวเข้าไป
ครับ
ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวาก็บังคับเลี้ยวเข้าไปต้นใครต้นมันนะครับนี่อิสระ
ครับอือฮะเพราะว่าสองต้นคู่เนาะตัวนี้จะแยกไปซ้ายไปขวา
ตรงนี้นะ สองต้นคู่ อันนี้เป็นทรงตัว L คว่ำ L คว่ำแล้วก็มาแยกเป็น
ครับ
กั้งปลาข้างบนและ
อืม
ใส่ทรงเขาเรียกว่าทรงเนี้ยทรง Y shape
ครับ
หรือว่าทรงตัว Y นะครับผม
ครับ อ๋อ
เราก็จะได้กิ่งเคนนะครับกิ่งเคนสลับฟันปลาไป
ครับ
นะครับซ้ายขวาซ้ายขวาออกไป
ครับ
ไอ้กิ่งเคนนี่แหละครับคือส่วนสำคัญที่เขาจะให้ผลผลิตกับเราก็คือกิ่งเคนตัวนี้นะครับกิ่งนี้นะครับ
อืม เนี่ยครับจะเป็น
เนี่ยตรงเนี้ย
กิ่งเคนตัวนี้เนาะครับ
เขาเรียกว่าเคนนะครับแยกออกจาก arm เนี่ยเขาเรียกว่าเคน
อ๋อครับ
กิ่งเคน
แยกออกจากอาร์มใหญ่ตัวนี้
นะครับ เราก็มาบริหารจัดการ
ครับ เพื่อให้แตกออกมาเป็นตัว Y อย่างนี้นะครับ
ครับผมมาทางนี้ก็
Y กับ T การแต่งทำแบบนี้นี่คือ T กับ Y นี่ตัวไหนที่ให้ผลผลิตดีหรือว่าตัวไหนที่ มันมีความแตกต่างแบบไหนครับ
คือถ้าจะมองความแตกต่างแล้วเหมือนกันเพียงแต่ว่ารูปทรงนี่เป็นตัว Y เฉยๆ แต่ถ้าเป็นตัว
อืม
T เขาก็จะสูงขึ้นมาแล้วก็แนวนี้เขาจะไประนาบ
ครับ
นะครับไประนาบอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ทรงตัว Y มันจะเฉียงขึ้น
อ๋อ
นะครับ ให้ผลผลิตเหมือนกันเพียงแต่ว่าทรงตัว Y เนี่ยมันจะบริหารจัดการกิ่งใบช่อนะครับได้ง่ายเพราะมันขึ้นมาเฉียง
ครับ
แต่ถ้าเป็นทรงตัว T เราจะต้องแหงนคอตั้งนะครับต้องแหงนคอตั้งในการบริหารจัดการ
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดเคน
ครับ
การซอยลูกนะครับการบริหารช่อตั้งแต่ตอนเขาเป็นลูกเป็นดอกออกมา
ครับ อืม
มันต้องแหงนคอตั้ง
ครับ
อันนั้นมันจะทำให้คนทำสวนเนี่ยเขาปวดคอ
เมื่อยอ๋อ
เมื่อยแขนแต่ถ้าอย่างนี้มันอยู่ในระดับสายตาเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
การบริหารจัดการการพ่นปุ๋ยพ่น อาหารธาตุอาหารต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ง่ายเพราะมันต้องพ่นใต้ใบ
อืม ครับ
เป็นเรื่องใหญ่
ครับผม
ใต้ใบเขาจะให้เรื่องใหญ่ หลังใบก็ตามมานะครับพ่นทั้งใต้ใบและบนใบนะครับผม
อือฮึ อ๋อตัวนี้จะสะดวกในการพ่นทั้งบนและล่างเนาะ
ใช่ ใช่บนและล่างจะง่ายทำได้ง่าย
ครับ แต่ถ้าเป็นตัวทีนี่คือเขาจะเป็นแบบระนาบขนานกับพื้นมันต้องแหงนขึ้นไป
แต่ถ้าเป็นตัวทีมันจะอยู่บนหัวของเราเราต้องแหงนหน้าขึ้น
อื
และเวลาการเข้ามาซอยช่อหรือการมาบริหารจัดการช่อเราจะต้องยื้
ม ครับ ครับ อืม
อแล้วทำให้เราปวดแขนปวดคอ
ครับอ๋อครับ
นะครับ ถ้าเป็นสวนใหญ่ๆเนี่ยมันจะปวดคอมากนะครับผม
ครับโอเคครับพ่อผู้
ถ้าอันนี้เป็นเล็กๆเล็กๆได้แค่6ต้นนะครับตรงนี้
ครับ อันนี้คือเป็นชุดแรกที่เรา
ครับ
ได้ลงไว้ก่อนเนาะครับแล้วก็ได้เห็นผลผลิตแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าคุณพ่อได้ขยายออกไปอีก
ก็มีขยายออกไปอีกครับมีขยายไปทางอีกสองโรงเรือน
อืม
โรงเรือนก็ใหม่เอี่ยมกำลัง เลี้ยงต้นเล็กอยู่ตอนนี้
อ๋อ
อันนั้นจะเป็น S48 ตัวนี้ แต่ผมเอาไปขยายพันธุ์ปลูกของเขาต่างหากอันนี้มันจะเป็นไซมัสแคท
อ๋อ
ไซมัสคาโตะนี่แหละครับนี่ตัวนี้คนละสายพันธุ์กันนะ
ครับ อ๋อสองฝั่งนี้คนละสายพันธุ์เหรอครับ
ใช่คนละสายพันธุ์อันนี้เป็นไซมัสคาโตะดูจากใบเขาจะยับยับอย่างนี้นะครับตอนนี้กำลังสะสมอาหารนะครับไซมัสคาโตะเนี่ยหรือไซมัสแคทเนี่ย
อ๋อ อื ม อ๋อ
กำลังทำสะสมอาหารอยู่
เป็นญี่ปุ่นพันธุ์ญี่ปุ่น
ครับสายพันธุ์ทางญี่ปุ่นนะครับไซมัสแคทเนี่ยสายพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นองุ่นเขียว
อ๋อ ครับ อ
รสชาติหอืมหวานอร่อยมากเนี่ยมีกลิ่น
ม มีเมล็ดไหมครับตัวนี้
มีครับ
มีเมล็ดเนาะ
มีแต่เราต้องทำสลายเมล็ดได้นะครับ
อ๋อถ้าเราจะ
เขาจะมี
ไม่ให้มีเมล็ดก็สลายได้
ใช่เขาจะมีวิธีการทำสลายเมล็ดอยู่
อืม โอ
นะครับผม้
สุดยอด
อันนั้นก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะสวน
ครับ อืม
นะครับบางคนเขาก็ไม่ทำเขาก็ปล่อยเลยก็มี
ครับ
ก็กินกันไปมีเมล็ดก็คายออก
ตอนนี้ ครับสะสมอาหารเนาะตอนนี้เนาะ
เท่านั้นเอง อันนี้สะสมอาหารมาได้10กรอบจาก11นะครับครบเมื่อเช้านี่กรอบ11
สะสม กรอบนี่คือ
กรอบก็
กี่วันหนึ่งกรอบนี้
คือแต่ละกรอบก็ประมาณ5วัน5วันก็ 1กรอบก็ใส่เข้าไปตามสูตรมันมีรายละเอียดอีกเยอะ
อ๋อ ครับ
นะครับในแต่ละกรอบก็จะไม่เหมือนกันว่าจะต้องเติมสารตัวไหนบ้าง ทางดินให้อะไรบ้างทางใบให้อะไรบ้างอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ โอ้
ทำไปจนครบ11กรอบมันก็จะไปตกอยู่ที่55วันหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการงดน้ำงดน้ำก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศดินฟ้าอากาศถ้าฤดูแล้งก็อาจจะงดสัก7วัน10วัน
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นฤดูฝนก็อาจจะนานหน่อย
ครับผม
นะเพราะว่าเราทำหลังคาอยู่
อืมตัวนี้จะเป็นแบบหลังคา
ทำหลังคาไว้ มีโรงเรือนนะครับมีโรงเรือน
นะครับมีโรงเรือนหลังคาปิดไว้นะครับกันฝนครับผม
ครับ
เพราะว่าหน้าฝนนี่คือจะมี พวก เชื้อรามากับฝนเนาะครับ
ใช่
อ๋อ
คือเขาป้องกันที่หนักๆที่สุดคือป้องกันโรคเชื้อรานะครับผม
อืม
ฝนเนี่ยกับน้ำค้าง
ครับ
สองประเด็นนะครับ
อืม
ฝนกับน้ำค้าง
ครับ
เขาจะป้องกันเชื้อรา
ครับผม
นะครับ คือ
แมลงเข้าไหม
ลดปริมาณการใช้สารเคมีลงจากเยอะๆแล้วก็ใช้นิดหน่อย
ครับ อืมใช้บ้าง
ก็เอาอยู่ นะครับใช้บ้าง
อะฮะแต่ว่าเล็กน้อยเนาะครับ
นะครับผม ครับ
ส่วนแมลงล่ะครับมีเห็นเป็นมุ้งเนาะอันนี้อาจจะเป็นมุ้งเขียว
จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นผมเปิดโรงเรือนนะ
อ๋อ
เปิดโรงเรือนแต่ทีนี้พอผลผลิตผมสุกเข้าสีมีนก
โอ
เข้ามาก้วนมากเข้ามาจิก
อืม
ลูกองุ่นทำให้ลูกองุ่นเสียหายเพราะฉะนั้นผมก็เลยล้อมผ้ามุ้งซะเลย
ครับ
ป้องกันทีเดียวนะครับ
อันนี้คือป้องกันนกนะครับล้อมผ้ามุ้งนี้ที่เป็นตาข่ายเขียวๆ
ใช่ป้องกันนก ครับ
แต่ว่าแมลงเข้าได้อยู่นะครับเพราะว่ามีช่องเปิดอ้าเล็กๆเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็มีช่องนี้ก็คือเราเน้นที่นกนะครับนกเห็นเขาตื่น
เออ อืม ครับ
นะครับ
ป้องกันแค่นกอย่างเดียวแต่แมลงนี้เราก็ใช้เป็นตัวยาป้องกันได้เนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ทีนี้ ตัวนี้คือ ผลผลิตออกแล้วเนาะสำเร็จแล้วเนาะ
ตัวนี้ตัดไปแล้วมีด2ต่อไปก็จะทำมีด3นะครับใส่มัดแคท
อืม
ใส่มัดแคทจบไป2มีด
ครับ
ต่อไปจะขึ้นมีด3ก็คือราวๆต้นมีนาผมก็จะพรุนนะครับ
อืมต้นมีนาก็จะพรุนพรุนก็คือการตัดกิ่ง
ประมาณวันที่4 วันที่ 5พรุนก็คือการตัดแต่งกิ่งนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผมอ๋อ
ที่เขาใช้คำว่ากับใช้กับองุ่นเขาจะเรียกว่าพรุน
ครับ ครับ
หรือพรุนนิ่ง
อ่าฮะ
นะครับ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือตัดแต่งกิ่งนั่นแหละครับง่ายๆ
ครับ ตัดแต่งกิ่งเพื่อจะให้เขาแตกลูกแตกดอกออกมาอ๋อเพื่อจะรับผลผลิต
เพื่อจะเอาผลผลิต นะครับเพื่อที่จะเอาผลผลิตในการเอาผลผลิตกับชุดนี้มันจะต้องมีการตัดแต่งกิ่ง ถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งมันก็จะไม่ให้ผลผลิต
ครับ อื
นะครับ
ม
เป็นอย่างนั้นครับผม
มีมีสูตรไหมครับการตัดแต่งกิ่งหรือ pruning นี่คือจะต้องนับตาแบบไหนครับ
คือสวนผมนะผมจะไม่เน้นนะครับตอนนี้เป็นมีดที่3แล้วผมจะมองดูที่ว่าตาไหนสวย ผมเอาตานั้น นะครับ
อ๋อ
ตาไหนสวยตาไหนตุมๆสะสมอาหารได้ดีๆผมเอาตานั้น
คือเราไม่ได้ดูที่ตรงจุดนี้แต่เราดูตาไหนก่อนว่า
ครับ คือแรกๆนะครับแรกๆเริ่มเดิมทีเนี่ยนะการพรุนนิ่งนะเขาก็จะมีสูตรแต่ว่ามันก็ไม่ตายตัวนะครับถ้าหน้าหนาว
ครับ ครับ อือฮึ
ก็พรุนสั้น
อืม
หน้าร้อนพรุนยาว
ครับ
ร้อนยาวหนาวสั้นอ่ะง่ายๆนะครับ
อืมท่องง่าย
คำว่ายาวก็คือเท่าไหร่ล่ะ ยาวก็คือ8 ถึง 10 ตา
ๆอืม
นี่พุนยาวนะครับแต่ถ้าสั้นล่ะสั้นก็คือ5 ถึง 7 ตา
ครับ
นั่นก็คือหน้าหนาวแต่ต่อไปมันก็จะเป็นหน้าร้อนผมก็คงจะต้องพุนยาว นะครับผมคงจะต้องพุนยาว
อืมครับ ทีนี้นับตา
เพราะมันเป็นหน้าร้อน
ก็หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับหนึ่งสองด้านโน้นด้านนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่เขาจะนับอย่างนี้แหละแต่ถ้านับมาเจอตาที่มันไม่สวยเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
ผมก็ไม่เอานะ
เราอาจจะเลยมานิดนึง
อาจจะเลยไปจนหาว่าตาไหนที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด
มาโอตาสวยๆอ
นั่นคือ
ืม
เป้าหมาย
ครับผม
นะครับต้องมั่นใจว่าคุณแล้วได้ดอกนะครับผม
ครับ โอเคครับตรงนี้เดี๋ยว ขออนุญาตไปดูสวนใหม่เนาะ
ได้ครับ
ตรงนี้มีผลผลิตที่แบบเห็นให้น่าตื่นตาตื่นใจและ
ครับอันนี้ก็จะ
เห็นแล้วก็โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
ภายในวันที่29ผมจะต้องตัดให้หมดนะครับเนี่ยวันที่ 29วันนี้วันที่26แล้วนะมีเวลาอีก3วัน
วันที่ยี่ อ๋อวันที่ 29 อันนี้ตลาดมีคนจองหมดแล้วหรือยังครับ
มีครับมีคนจอง
โอ
แล้วล่ะส่วนที่ยังไม่มีคนจองก็มี
้ อืม ครับ ตลาดปกติคือถ้าตลาดที่เราจะขายนี่เราต้องหาตลาดก่อนไหมครับก่อนที่จะปลูก
ไม่ครับสำหรับผมไม่ได้หาไว้เลยแต่ถ้าโพสต์ขึ้นมาแล้วเพื่อนเพื่อนในเฟซเขาก็ติดต่อกันมานะครับ
อ๋อคุณพ่อมีช่องทางทางด้านเป็นเฟซ
ครับผม ใช่
อ๋อครับผม
เข้าไปที่ Facebook นะครับ
ครับ
Facebook สิทธิชัยรุ่งบรรเทา
บอกได้เลย
หรือหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
สิทธิชัย
084 515
ครับ
66 เท่านี้นะครับ
ครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผม
ติดต่อมาได้เลยครับ เครื่องเปิดตลอด
ท่านใดที่สนใจ
ไม่มีปิดเครื่องนะครับ ทักแชทเลยก็ได้
<chuckles> ครับผม
ถ้าสนใจก็ทักแชทไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงวิธีการปลูก
ครับ
วิธีการดูแลการป้องกันการรักษาผมจะตอบเป็นทางแชทนะครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
จะตอบเป็นทางแชท
ครับ
ถ้าไปตอบในหน้าเฟซมันจะยาวเกินไปนะครับ
ครับในเบอร์นั้นเป็นเบอร์ที่เล่น LINE ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามารถที่จะเมม
ถ้า add ไลน์เลยก็ได้
ครับ add LINE
add ไลน์ก็ได้นะครับ
ทักมาได้เลยเนาะครับผมถ้าสนใจเกี่ยวกับการปลูก
ได้ครับผม
หรือว่าจะเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆเนาะที่จะมี
ใช่แต่ถ้าเจอปัญหาหนักๆที่ผมตอบไม่ได้
เออ ครับ
เดี๋ยวผมก็คงจะต้องติดค้างไว้ก่อน
ศึกษาเออ
แล้วก็ปรึกษาคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้มากอ้อผมลืมไป
ครับ
องุ่นนี่นะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ผมไปเรียนนะครับ เรียนกับคุณครูป้าก้อยนะครับ คุณครูลักษณากรคงสุวรรณนะครับ นะ ตรงนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาแบบเดาสุ่ม อันนั้นไม่ได้นะครับ
เออ
พอดีคุณครูเขาใจดีเขาเอ็นดูผม ท่านถ่ายทอดวิชามาให้ผมหมดเลย
โอ้ต้องขอบพระคุณคุณครูด้วยครับเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยครับผม
นะ ต้องขอบพระคุณคุณครูป้าก้อยนะครับคุณครูป้าก้อยขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
ครับคุณครูป้าก้อยสุดยอดเลยครับคุณครูป้าก้อยนี่
ครับคนนี้ใจดีนะคุณครูผมเนี่ยใจดีท่านไม่คิดค่าใช้จ่ายกับผมเลยนะ
ครับ เป็นผู้ให้
ใจดีมากเป็นปูชนียบุคคลขององุ่นเมืองไทยเลยแหละผมจะบอกให้
อืม โอ้ขอให้บุญกุศล
อย่างนี้เลยสุดยอดเลยคุณครูป้าก้อยนะครับฝากด้วย
ครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเนาะคุณครูป้าก้อยครับผม
ครับผม ครับครับคุณครูป้าก้อยนะ
เป็นคนผู้ให้จริงๆครับผม
ใช่คุณครูผู้ให้จริง ๆตัวจริงนะครับ
ครับผม โอเคครับผม
เดี๋ยวไปต่อลงเล็กกัน
เดี๋ยวอย่างงี้เดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กที่เริ่มปลูกกันเนาะ
ต้นเล็กที่กำลังปลูกเดี๋ยวจะอธิบาย
ครับ ครับผม
ให้รับฟังว่าทำยังไงบ้างนะครับผม
โอเคครับไปถ้างั้นเราไปก่อนเลยครับผมครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ โอเคครับผม